เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Happy Dummy นะครับกันอีกเช่นเคยกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำกิจกรรมนะครับของแอปแอปนี้นะครับสำหรับแอป Happy Dummy นะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดหรือไม่เคยเล่นนะครับผมแนะนำนะครับเกมนี้นะครับสามารถหารายได้ได้นะครับและช่วงกิจกรรมช่วงนี้นะครับก็คือว่า ได้เพชรเยอะมากแล้วก็ได้เหรียญเยอะมากแล้วก็ได้ไอ้คอยนะครับช่วงนี้หาง่ายมากเพราะมีกิจกรรมนะครับทุกคนนี่ครับเห็นกิจกรรมไหมครับทุกคนไอ้ตรงช่องตรงนี้เขาเรียกว่าช่องกิจกรรมนะครับทุกคนส่วนในของตรงนี้ครับคือ ได้ของเยอะมากนะครับแจกกันเยอะมากนะครับสำหรับผู้เล่นไหนที่โหลดมาใหม่นะครับเกมเกมนี้นะครับดาวน์โหลดได้ทาง Android และ iOS นะครับทุกคนเล่นฟรีนะครับทุกคนไม่ต้องเติมเงินถึงจะมีระบบให้เติมเงินแต่ทุกคนไม่ต้องเติมเงินนะครับทุกคน นะครับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับให้กดเข้ามาตรงที่คำว่าเชิญเพื่อนนะครับทุกคนแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นให้กรอกโค้ดนะครับโค้ดตรงนี้นะครับทุกคนรหัสของทุกคนสามารถใส่รหัสของใครก็ได้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นรหัสของผมรหัสของเพื่อนหรือรหัสของใครถ้าใส่รหัสของผมก็ขอบคุณด้วยนะครับทุกคนและพอเราใส่รหัสได้แล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะได้รับห้าร้อยคอยนะครับทุกคนและเราก็สามารถแลกของรางวัลได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแลกของรางวัลให้ดูกันแบบสดๆกันก่อนนะครับทุกคนนี่ครับกดเข้ามาตรงที่แลกบัตร ที เอ็ม นะครับทุกคนตอนนี้นี่ครับบัตร True Money นะครับเหลือสามใบนะครับทุกคนมูลค่าสามร้อยบาทนะครับ สามหมื่น คอยนะครับเดี๋ยวผมแลกไว้เลยนะครับทุกคนนี่ครับ แค่นี้นะครับก็แลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับปกติก็แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วเราก็สามารถมากดตรงที่คำว่าบันทึกนะครับกดเข้ามาตรงที่คำว่าบันทึกและตรงนี้ก็คือรางวัลที่เราจะเอานำรหัสนะครับนำไปเติมเกมหรือว่าเติมเข้า True Money ได้นะครับทุกคนนั่นเองนะครับเติม Free Fire อาร์ วี เติมได้หมดเลยนะครับทุกคนสำหรับแอปแอปนี้นะครับสำหรับแอป Happy Dummy นะครับทุกคนแล้วเรามาดูในส่วนของกิจกรรมที่ผมได้บอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับทุกคนนี่นะครับตรงนี้นะครับกิจกรรมนะครับกดเข้าไปเลยครับนี่นะครับกิจกรรมช่วงนี้นะครับเป็นมีทั้งกิจกรรมนะครับประจำวันนะครับนี่ครับ เนี่ยเครื่องประดับทองนะครับแข่งขันครับแล้วก็ตรงนี้ครับคือตรงนี้น่าจะเหลือ เข้ามาประมาณแปดวันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับในส่วนของเนี่ยตรงเนี้ย ตรงส่วนของห้างดัมมี่ แปดจุดหนึ่งแปด ฉลองเปิดตัวนะครับเนี่ยยังมีแปดวันเนี่ยไอ้ตรงนี้คือทุกคนดู คอยหนึ่งร้อยแปดสิบคอยนะครับเนี่ยครับกดเข้ามาดูเนี่ยลงทะเบียนการแข่งขันก็คือสิบเพชรนะครับทุกคนแล้วเรากดเข้ามาดูและดูรายละเอียดตรงนี้ได้ว่าที่หนึ่งที่สองที่สามจะได้รับอะไรนะครับเนี่ยครับที่หนึ่งก็จะได้ได้รับหนึ่งร้อยแปดสิบคอยนะครับที่สองได้รับตั๋วที่สามได้รับตั๋วนะครับนี่ครับมีบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับเริ่มด้วยผู้เล่นสี่คนนะครับตลอดเวลานะครับเนี่ยครับเวลาในการลงทะเบียนนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับทุกคนสามารถ ดูรายละเอียดได้ครบนะครับนี่ครับสามารถเข้ามาตรง ตรงรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนแล้วก็กดออกนะครับ ทุกคนนี่ครับมีให้เลือกแข่งมากมายครับ ไม่ว่าจะแข่งตรงนี้นะแข่งตรงนี้ดูรายละเอียดว่ารางวัลคืออะไรนะครับ ตรงนี้โอ้โห ทุกคนดูอันดับหนึ่งคือรางวัลคือ สามพัน คอย สามพัน คอยก็เท่ากับแลกค่าโทรได้แล้วนะครับ สามสิบ บาทนะครับ ทุกคนอันดับสองก็ สองพัน อันดับสามคือ หนึ่งพัน และอันดับสี่ถึงสามสิบ คือได้รับตั๋วนะครับ ทุกคนนั่นเองนะครับ ทุกคนคือกิจกรรมเขาดีมากนะครับ ดูการแข่งอันที่สามนะทุกคนนี่ของวันพรุ่งนี้ของวันพรุ่งนี้ ของวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะทุกคน <coughs> มันก็จะบอกนะว่าเริ่มเริ่มตอนวันนี้เลยก็ได้ มันมันจะมีทั้งวันนี้เนี่ยวันนี้ตอนสี่โมงเนี่ยเห็นไหมทุกคน แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ คนครบเริ่มเนี่ย ตรงนี้ก็ต่างไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกคน มันก็บอกเนี่ยสำหรับวันนี้เลยนะเนี่ย เนี่ยกิจกรรมเนี่ย ลงทะเบียนถ้าคนครบแล้วก็เนี่ยเราก็ดูคนถ้าคนครบแล้วก็เริ่มได้เลยนะทุกคน ตรงนี้เป็นในส่วนของเนี่ยครับ ผู้ชนะเนี่ยทุกคนดู เท่าไหร่ห้าหมื่นเข้าห้าหมื่นคอยอันดับหนึ่งอันดับสองสี่หมื่นอันดับสามสามหมื่นอ่ะอันดับหนึ่งเท่ากับมูลค่าห้าร้อยบาทแล้วนะทุกคนโอ้โหโคตรเยอะอ่ะแจกโคตรเยอะกิจกรรมในส่วนของตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็มีตรงนี้นะครับ แฮปปี้ดัมมี่ แล้วก็กดเข้ามาดู ตรงนี้มีรางวัลอะไรหรือเปล่าแล้วกดเข้ามาดูตรงที่รายละเอียดดูดิแจกกันเยอะมากนะครับทุกคนสำหรับผู้ชนะนะทุกคนสำหรับผู้ชนะผมบอกไปก่อนลองไปฝึกไปเล่นดูนะครับทุกคนมันก็เล่นไม่ยากหรอกนะครับทุกคนถ้าแบบทุกคนฝึกเล่นนะแล้วตรงนี้ก็มีตรงในส่วนการแข่งของฟรีค่าธรรมเนียมนะครับทุกคนตรงนี้ก็คือแบบลงทะเบียนโดยใช้เหรียญศูนย์บาทนะครับแต่ว่านี่ครับเรามาดูรายละเอียดของผู้ชนะนะครับนี่ คือในส่วนของการแข่งตรงนี้คือแข่งกันเยอะมากนะครับทุกคนแข่งกันเยอะมากนะตรงนี้นะในส่วนของตรงนี้ก็โอกาสก็จะน้อยหน่อยนั่นแหละคนที่เก่งจริงๆเขาก็ชนะนะครับนั่นแหละทุกคน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีจะบอกเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เราเลยแล้วก็อย่าลืมใส่รหัสเชิญของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ